จากคลิปที่แล้วมายทำเรื่องความฝันกับสมองไปมายเลยมีคำถามต่อครับแล้วถ้าเราตายล่ะสมองจะเป็นยังไงคุณน่าจะเคยได้ยินนะที่มีคนบอกว่าก่อนเราจะตายเราจะนึกภาพนึกความทรงจำที่ผ่านมาทั้งหมดของชีวิตหรือเห็นแสงวูบวาบไปสวรรค์ไปนรกอะไรก็ว่าไปมายเลยอยากรู้ว่าทางวิทยาศาสตร์มันมีคำอธิบายไหม ทีนี้เราต้องมาดูคำนิยามเกี่ยวกับความตายว่ายังไงถึงเรียกว่าตายมาจะพูดสั้นๆง่ายๆนะครับในสมัยก่อนที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความตายก็ตรงไปตรงมาหัวใจปอดสมองหยุดทำงานก็คือตายแต่พอเริ่มเทคโนโลยีการแพทย์ดีขึ้นคำนิยามคำว่าตายก็เริ่มซับซ้อนขึ้นเป็นเงาตามตัวเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องช่วยปั๊มเลือดเป่าลมเข้าปอดให้หายใจได้ถ้าเมื่อก่อนน่ะหัวใจหยุดเต้นหรือเต้นผิดจังหวะก็อาจจะแง้มประตูสู่ความตายแล้วตอนนี้แค่ติดเครื่องกระตุ้นช่วยหายใจก็ยังพอรอดได้เห็นไหมอะไรที่เคยทำให้ตายมันไม่ตายแล้วไงเลยมีคำนิยามคำว่าตายในมนุษย์ใหม่ว่าสมองตายถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าผู้ป่วยคนใดสมองตายย่อมเท่ากับผู้ป่วยคนนั้นได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วจากข้อมูลที่ผมหามาในแง่วิทยาศาสตร์นะความตายอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเวลาใกล้ตายมนุษย์อาจไม่สามารถนึกถึงความตายด้วยซ้ำเพราะร่างกายต้องเลือกโฟกัสเฉพาะจุดสำคัญสำคัญเช่นรักษาการเต้นของหัวใจเพื่อเอาชีวิตรอดลดการสั่งการหรือพวกประสาทสัมผัสการรับรู้ต่างๆส่วนใหญ่จะเริ่มจากการพูดการมองเห็นจากนั้นก็จะเป็นการสัมผัสการได้ยินและเริ่มเข้าสภาวะสงบแล้วก็วูบดับไปเคยมีคนเขียนเล่าประสบการณ์หลังความตายและได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าเสียชีวิตด้วยนะครับไม่ใช่คนที่ใกล้ตายแล้วบอกว่ารอดเขาบอกว่ามันเหมือนกับการหลับโดยไม่ฝันอะไรทั้งนั้น บางคนอาจจะเคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาพวกเขาดูหายใจติดขัดดูทรมานจริงๆแล้วมันเป็นเสียงของเหลวเช่นเสมหะครับที่ติดค้างในลำคอในทรวงอกมันดูทรมานนะแต่เจ้าตัวไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วส่วนที่บางคนฟื้นกลับมาแล้วบอกว่าได้ไปนรกไปสวรรค์ในทางวิทยาศาสตร์อธิบายไว้ว่าคุณแค่เฉียดตายยังไม่ได้ตายจริงๆสมองยังคงทำงานอยู่ถึงจะไม่เต็มร้อยก็เถอะประกอบกับความเชื่อเลยทำให้คิดและเห็นแบบนั้นไม่ก็ก่อนจะตายเป็นโรคหนึ่งที่เรียกว่า delirium หรืออาการเพ้อมันเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมของสมองให้คุณลองนึกถึงคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานมาเป็น10ปีแรมก็ช้าดิสมี error เมนบอร์ดพังก็เหมือนคนแหละครับเซลล์สมองจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนมีปัญหาอะไรที่เคยทำงานได้มันก็เริ่มทำงานไม่ไหวบางคนถึงเห็นภาพหลอนเห็นงูเห็นยมบาลหรือเห็นคนยืนล้อมอยู่เต็มห้องทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่มีใครซึ่งความเชื่อมีผลทำให้เห็นอะไรแบบนี้ครับเรียกง่ายๆว่าสมองมันสับสนเพราะว่ามันทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม ไม่เลยเกิดความสงสัยขึ้นอีกข้อหนึ่งครับเลยไปหาข้อมูลมาในเมื่อความตายเป็นอะไรที่โคตรจะใกล้ตัวแต่เราแทบจะไม่นึกถึงมันเลยอ่ะอย่างผมเนี่ยนึกถึงแต่เรื่องกินทำงานเล่นเกมแล้วก็พวกความสวยความงามอย่างสรีระผู้หญิงไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ผมเป็นผู้ชายไงมันจะมีแวบๆเข้ามาในหัวทุกวันแต่กลับกันถ้าเรื่องตายสมมุตินะเดินออกไปข้ามถนนจะโดนรถชนไหมวะหรือสายไฟที่มันพาดอยู่บนหัวเราเนี่ยเสาไฟจะหล่นมาช็อตกูตายตอนไหนผมดันไม่ได้นึกอะแปลกดีไหมแล้วทำไมมนุษย์ถึงหลงลืมความจริงข้อนี้อยู่เสมอมันเลยมีการทดลองหนึ่งเกิดขึ้นครับเขาระบุไว้ว่าสมองมีกลไกป้องกันตัวไม่ให้เราจดจ่ออยู่กับความตายของตนเองหากเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความตายของตัวเองเมื่อไหร่สมองส่วนที่ทำหน้าที่คาดการณ์จะหยุดทำงานทันทีและจัดประเภทให้ข้อมูลเรื่องความตายนั้นน่ะกลายเป็นเรื่องของคนอื่นแทนพูดง่ายๆว่าสมองเลือกที่จะเมินเฉยครับ จากที่ผมได้อ่านจะบอกว่าสมองฉลาดก็ฉลาดนะคือถ้าเรานั่งกลัวความตายอ่ะหรือนึกถึงมันอยู่ตลอดเวลาคงใช้ชีวิตยากถูกไหมล่ะแบบไม่เอาไม่กล้าเดินไปซื้อข้าวเดี๋ยวโดนมอเตอร์ไซค์ชนเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่จนเราทำอะไรไม่ได้สักอย่างจนอาจจะทำให้เราตายจริงๆตายเพราะความกลัวเกินไปเนี่ยแหละส่วนข้อเสียก็แอบมีเหมือนกันนะด้วยความที่เราไม่ค่อยนึกถึงมันมันอาจจะทำให้เราประมาทขึ้นหรือละเลยความจริงบางอย่างยกตัวอย่างเช่นผมไอคนนั่งทำคลิปอยู่นี่แหละอ้วนชิบหายจะเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ปากก็บอกว่าจะลดจะลดจะลดแต่ก็ไม่ลดสักทีทั้งที่รู้ว่ามันน่ะไม่ดีเหมือนเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันน่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอะไรประมาณนั้นส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในเพื่อนๆกันนะไม่เหมารวมแล้วกันเพราะไม่มีงานวิจัยอะไรรองรับเท่าที่สังเกตมนุษย์มักถูกผลักดันด้วยแรงขับทางเพศมากกว่าเช่นเล่นกล้ามออกกำลังกายจะได้ดูดีดูหล่อดูสวยดูเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองสาวๆหนุ่มๆสนใจอะไรก็ว่าไปบางคนถึงขั้นฉีดสเตียรอยด์ให้กล้ามใหญ่ๆทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดีถ้าไม่มีแพทย์แนะนำมันค่อนข้างอันตรายเลยหรือผู้หญิงบางคนอาจจะยอมอดอาหารจะได้ถ่ายรูปสวยๆบางคนก็ยอมเจ็บตัวทำนมเพื่อทำงานอะไรก็ว่าไปไม่รู้สิผมว่ามนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงขับทางเพศซะเยอะพออายุเยอะขึ้นแรงขับทางเพศเหล่านี้ก็จะลดลงเชี่ยเอ้ยออกทะเลอีกแล้วเข้าเรื่องต่อพออ่านเกี่ยวกับคำนิยามความตายจบผมก็มีคำถามใหม่เด้งขึ้นมาเลยครับถ้าวันหนึ่งมนุษย์มีเทคโนโลยีที่สามารถฟื้นฟูสมองหรือถ่ายเทสมองไปอยู่ในอะไรสักอย่างได้แบบในหนังนึกออกไหมมนุษย์จะนิยามความตายว่ายังไงล่ะทีเนี้ยผมเลยไปหาข้อมูลและได้เจอกับการทดลองนี้จากมหาวิทยาลัย Yale School of Medicine พวกเขาได้ลองนำสมองหมูที่ถูกฆ่านับร้อยๆตัวมาทดลองโดยการนำสมองออกจากกะโหลกแล้วก็เชื่อมต่อสมองเข้ากับหลอดเลือดใหญ่ที่คอและเครื่องจำลองการเต้นของหัวใจพูดง่ายว่าทำทุกอย่างโดยเลียนแบบการไหลเวียนเลือดของสิ่งมีชีวิตพวกเขาสามารถทำให้สมองหมูคงสภาพได้นานถึง4ชั่วโมง ถึงสมองจะยังไม่เสื่อมสภาพจากเทคนิคนี้ แต่มันก็มีช่องโหว่อยู่ครับ เพราะหากทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าภายในสมอง ก็พบว่าไม่มีกิจกรรมทางประสาทอะไรเกิดขึ้น ไม่มีสัญญาณไฟฟ้าใดๆ แปลว่ามันเป็นสมองอันว่างเปล่า ทีมวิจัยเขาบอกว่าที่กิจกรรมทางสมองไม่เกิดขึ้น อาจจะมาจากสารเคมีจำลองคล้ายเลือด ไปหยุดยั้งการสื่อสารของเซลล์ประสาท การปลุกสมองหมูอาจจะไม่สำเร็จในครั้งนี้ แต่การที่ทีมวิจัยเลือกใช้สมองหมูที่มีความซับซ้อนมากกว่าสมองหนู แปลว่าในอนาคต พวกเขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้ครับ สมมุตินะ ถ้าทำสำเร็จจริงๆอ่ะ แล้วนั่นคือชีวิตที่ควรมีหรือเปล่า สมองที่ฟื้นกลับมาจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะได้รับความเสียหายขนาดไหน บางทีสมองอาจจะเพ้อเห็นแต่ภาพหลอนก็ได้ อย่างนั้นมันคงไม่ดีแน่ แล้วก็ไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตใดที่ควรเผชิญชะตากรรมแบบนั้นถูกไหม ในทางวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นไปได้ที่จะทดลองกับมนุษย์ แต่ในโลกความเป็นจริงของเราณปัจจุบันนี้นะ มันติดเรื่องจริยธรรมครับ แต่ว่าก็ว่านะเขาบอกว่าในทางทฤษฎีมันสามารถทำได้จริงๆ แล้วถ้ามนุษย์สามารถเอาชนะความตายได้จริงๆอ่ะที่มันเป็นมรดกตกทอดเรามาอย่างน้อยก็10 ล้านกว่าปีอ่ะถ้าเราไปถึงจุดนั้นจริงๆ เราจะนิยามความตายยังไงล่ะทีนี้ มาช่วยทิ้งคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ผมชอบอ่าน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป กรุณากดไลค์ กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ยิ่งกดไลค์ยิ่งทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่อง ขอบคุณมากๆครับ